YG baby, YG baby.
Jennie อึ้งไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้ ดนตรีขึ้นแล้วแต่ไม่มีเสียงร้อง คนดูเลยร้องแทนซะเลย Lisa Rosé มาให้กำลังใจ Jennie ทำท่าหัวใจส่งให้นานมากๆ แต่ Jennie มองไม่เห็น เอ็นดูมาก วันนี้เป็นวันแรกที่ Jennie ได้ขึ้นแสดงที่เทศกาลดนตรีโคเชล่า Jennie มีคิวแสดงในวันนี้และวันที่ 21 เมษายน เวลา 9:45 น.ถึง 10:35 น.ตามเวลาในประเทศไทย ก็คือแสดง 50 นาทีหรือว่าราวๆ 1 ชั่วโมง Jennie ขึ้นแสดงที่เวที Outdoor Theater เป็นเวทีที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของงานเทศกาล พื้นที่เป็นลานกว้าง จุคนได้หลายหมื่นคน ซึ่งคนก็เข้าไปจับจองพื้นที่รอชมการแสดงของ Jennie แบบเต็มพื้นที่ จน Jennie เองก็ยังอึ้งเลย ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเธอเยอะขนาดนี้ โดย Jennie ขนเพลงไปแสดงทั้งหมด 13 เพลง ไม่มีการเปลี่ยนชุดแต่อย่างใด Jennie ใส่ชุดเดียวตั้งแต่เริ่มโชว์จนจบเลย เพราะเธอเลือกที่จะโชว์แบบรันยาวตลอดทั้งการแสดงเกือบ 1 ชั่วโมงแบบไม่มีหยุดพัก Jennie ใส่เต็มทั้งร้อง แรป เต้น บอกเลยว่างานนี้ Jennie สู้มากๆ คนดูก็กรี๊ดส่งเสียงเชียร์ให้ Jennie อยู่ตลอด มีอยู่เพลงหนึ่งที่ดนตรีขึ้นมาแล้ว แล้วก็เข้าท่อนร้องแล้ว แต่ว่าไม่มีเสียง Jennie คนดูก็เลยร้องท่อนนั้นให้แทนแบบดังฟังชัด รู้เลยว่าเป็นคนดูที่ฟังเพลง Jennie จริงๆ ศิลปินไม่ร้องก็ร้องแทนซะเลย แต่หลังจากที่แฟนๆร้องจบท่อนนะคะ Jennie ก็ร้องท่อนนั้นขึ้นมา กลายเป็นว่าแฟนๆเนี่ยโดน Jennie แกล้งซะงั้น Jennie ทำดนตรีใหม่ให้วนท่อนแรก1รอบ ก่อนที่จะเข้าท่อนจริงในรอบที่2นั่นเอง ก็เลยกลายเป็นแฟนๆร้องไปแล้ว1รอบ แล้ว Jennie ก็มาร้องต่ออีก1รอบ ตลกมากๆ โดนแกล้งซะได้ แต่จะบอกว่าไม่ได้มีแค่แฟนๆที่ร้องและเต้นตาม Jennie เพราะยังมีคู่แฝดคู่นี้ที่ทั้งร้องและเต้นกันสนุกสุดเหวี่ยง Lisa Rosé มาให้กำลังใจพี่สาวที่หน้าเวที พอถึงเพลงช้า สองแฝดก็ทำมือเป็นรูปหัวใจดวงใหญ่ ส่งให้พี่ Jennie แต่ Jennie เหมือนจะไม่เห็น เพราะว่าเวทีค่อนข้างใหญ่แล้วคนก็เยอะมากๆ จึงอาจจะไม่ได้สังเกตเห็น คู่แฝดก็ไม่ลดละความพยายาม พอเมื่อยก็เอามือลง พอ Jennie หันกลับมา ก็ยกมือขึ้นทำหัวใจใหม่อีกรอบ ทำอยู่อย่างนั้นหลายรอบเลย จนดูเหมือนว่าจะมีรอบหนึ่งที่ Jennie น่าจะเห็น เพราะสองแฝดทำท่าหัวใจแล้วก็โยกตัวดึงความสนใจอยู่นาน Jennie ก็เลยเห็นนะคะ แล้วก็ยิ้มออกมาแล้วก็ร้องเพลงต่อไป ก็น่าจะได้กำลังใจจากน้องๆเต็มเปี่ยมแน่นอน Jennie ทำการแสดงโดยใส่พลังที่มีทั้งหมดของตัวเองไปจนสุด Lisa Rosé เองก็ enjoy เพลงของพี่สาวไปจนจบโชว์ แถมยังยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายการแสดงเก็บไว้ โดยสีหน้าที่ภาคภูมิใจในตัวพี่สาวคนนี้มากๆ พอดนตรีจบลง ลิซ่าก็ตะโกนเรียกชื่อ Jennie แบบสุดเสียง เหมือนน้องสาวตัวจี๊ดมาเชียร์พี่สาวมากๆ ดูแล้วก็อบอุ่นหัวใจ แล้วก็คิดถึงโมเมนต์น่ารักๆของสาวๆแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้เห็นมานานมากๆแล้ว ตั้งแต่ที่ Blackpink แยกย้ายกันไปทำงานเดี่ยวกัน ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว พอได้เห็นทุกคนกลับมารวมตัวกัน มาให้กำลังใจกันแบบนี้ ก็อยากจะเห็นทั้ง 4 คนได้ขึ้นแสดงบนเวทีเดียวกันอีกครั้งเร็วๆเลย มันจะต้องเป็น Blackpink แบบอัปเกรดแบบเป็นอีกเลเวลหนึ่งแน่ๆ ส่วนวันนี้ Jennie เก่งมากๆ ภูมิใจในตัวสาวๆ Blackpink ทุกคนมากๆจริงๆ ที่มาไกลได้ถึงขนาดนี้ทำได้ดีถึงขนาดนี้ แล้วก็มีคนรักเยอะมากๆเลยด้วย พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้ามาลุยกันอีกรอบนะ สองสาว
I love you, Coachella.
ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำ อยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ